สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหมอดูอีทีกับการเมืองไทย ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงกว้างน่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายกชื่อทักษิณก็คงไม่ผิดเพราะก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีทีแถมยังต้องมาเจอคำทำนายที่ทำเอาขนลุก การจากไปของสวยสวยวินหรือเอทิซึ่งรู้จักกันดีในชื่อหมอดูอีทีช่วง 10 กันยายน ปี 2560 ที่ผ่านมานอกเหนือจากความเศร้าสลดของครอบครัวแล้วคนทั่วไทยยังอดใจหายไม่ได้เพราะหมอดูชาวเมียนมาวัย 58 ปีผู้นี้ต้องบอกว่าเธอมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างที่คนไทยเกือบทุกคนจะต้องเงี่ยหูฟังข่าวและบรรดาคนเด่นคนดังในบ้านเราต้องเดินทางไปหาเธอทำนายอยู่ด้วยบ่อยๆสำหรับในเรื่องของความสามารถด้านการทำนายทายทักที่แม่นยำในเรื่องของการเมืองหรือนักการเมืองไทย ดูจะเป็นเรื่องราวที่คนไทยให้ความสำคัญเป็นอันมาก ถ้าจะดูชื่อเสียงของหมอดูอีทีในบ้านเรา เอาในวงแคบว่ากันว่าหมอดูรายนี้ทำนายให้กับนักการเมืองไทยมาตั้งแต่ยุครสช. 2534 แต่ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงกว้างน่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายกทักษิณก็คงไม่ผิดเพราะเขาก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีทีแถมยังต้องมาเจอกับคำทำนายที่ทำเอาคนไทยขนลุกไปตามๆกัน ดูกันที่คำทำนายของคุณทักษิณ คนนี้ว่ากันว่าไปดูหมอดูอีทีทั้งขาขึ้นและขาลงเลยทีเดียว คือตั้งแต่ก่อนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีขณะที่ก่อนลงจากเก้าอี้จากการทำรัฐประหาร 2549 ก็ยังวนเวียนเข้าไปอีกแถมยังลือกันว่าคุณหญิงพจมานเคยส่งคนไปรับหมอดูอีทีจากพม่ามาอย่างบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อให้ช่วยทำนายดวงชะตากันมาแล้วและยังเคยให้หมอดูอีทีช่วยจัดโผครม.อีกด้วย อย่างก่อนจะมีการเลือกตั้ง 2544 หมอดูอีทีก็เคยทำนายว่าคุณทักษิณจะตั้งพรรคใหม่สำเร็จจะชนะและเป็นใหญ่ในแผ่นดินแต่ฟ้าไม่ปราณีต้องจรลีไปต่างแดนต่างถิ่น ซึ่งก็ตรงกับปี 2549 หมอดูอีทียังได้ทำหน้าที่แก้เคล็ดเสริมดวงให้กับคุณทักษิณอีกด้วยโดยช่วงสิงหาคมปีนั้น สื่อหลายสำนักลงข่าวว่าพอหมอดูอีทีทำนายดวงชะตาเสี่ยแม้วไว้ว่าถึงขั้นชะตาขาดและแนะให้แก้เคล็ดเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ ว่าแล้วเจ้าตัวเลยต้องไปเดินวนรอบเจดีย์ชเวดากองซ้าย3รอบขวา3รอบและต่อด้วยพิธีสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ในถิ่นที่ธุรกันดารที่น่าขนลุกคือหมอดูเขียนไว้ว่าให้ระวังช่วงเดือนกันยายน 2549 ข้อความจากคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ส่วนท้ายแล้วเขมรก็จะหนีไม่พ้นที่จะสุ่มเสี่ยงมากที่จะกลายเป็นเหมือนประเทศพม่าเพราะความอ่อนด้อยของฮุนเซนมาเนตลูกชายของฮุนเซนในอนาคตทำนายได้เลยว่าจะไม่สามารถนำพาให้เขมรเจริญรุ่งเรืองได้ ขอไว้อาลัยให้กับ3ประเทศในอาเซียนกับอนาคตที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลมหาอำนาจโลกและประเทศไทย ควรจะกลับมาทบทวนตัวเองได้แล้วว่าประเทศไทยของเรานั้นติดอันดับเศรษฐกิจที่ดีของโลกและมีแนวโน้มจะเจริญมากที่สุดในเอเชียด้วย และอาจจะเจริญยิ่งกว่า ประเทศจีนอีกหลายเท่าในอีกไม่นาน เลิกเสียเวลาและเข้าไปอยู่บนความวุ่นวายกับประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีวันที่ผู้นำประเทศเหล่านี้จะมีความจริงใจต่อประเทศไทยของเรา ผมขอสนับสนุนการไม่ส่งนักกีฬาไทยทุกประเภทเข้าไปร่วมแข่งขัน ในประเทศเขมร เพราะไม่เกิดประโยชน์สักอย่างต่อนักกีฬาและคนไทยทั้งประเทศ ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ ควรจะเตรียมตัวปิดด่านพรมแดนเขมรทุกด่านอย่างถาวรเพราะซีเกมในเขมรครั้งนี้เขมรได้วางแผนเอาไว้หมดแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นกีฬาการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของไทยเขมร จะลอกเอาไปเป็นของเขมรทั้งหมด แม้แต่ ประเพณีวันสงกรานต์ของไทยเขมรก็เตรียมจะยื่นไปที่ยูเนสโกว่าสงกรานต์เป็นประเพณีของเขมรโดยมีหลักฐานมาจากการแกะสลักบนหินปราสาทบ้าๆบอๆของเขาเอง ให้ระลึกถึงความจริงเอาไว้ว่า คนเขมร ที่พอมีสติปัญญาและพูดคุยกันรู้เรื่องได้ถูกเขมรแดงนั้นฆ่าไปหมดแล้ว จึงเหลือคนประเทศเขมรในปัจจุบันที่คนไทยยิ่งคบยิ่งเสียเปรียบทุกอย่าง และจะหาความจริงใจจากผู้นำเขมรนั้นเลิกคิดไปได้เลยข้อความจากคุณเดชานฤนาถความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายดังนี้ครับเลขกระทบชะตาชาวไทยและชาวโลก เลขกระทบชะตาชาวไทยและชาวโลกภิกษุณีปายกล่าวว่าเลข6กระดกพร้อมพัง 2566 ตัวเลขพุทธศักราชนี้ตามหลักเลขของท่านยมหมายถึงอะไรบ้างเลข2ตามหลักของข้างล่างตามหลักของท่านยม เลข2คือการที่มนุษย์ชอบโชว์ชอบเด่นดังชอบความรุ่งเรืองผ่านทางช่องไหนก็ได้ฉันขอให้ดังไว้ก่อน ตัวเลข 5 เป็นเลขที่พยายามดึงเรื่องความเชื่อขึ้นมาของคนไทยจะเป็นเรื่องของศาสนาคำพูดส่วนเลข 5 ข้างล่างนั้นคือเรื่องของความเชื่อศาสนาเรื่องของศีลธรรม แบ่งซ้ายแบ่งขวาขึ้นอยู่กับ2ตัวหลังส่วนเลข 6 ข้างล่างก็ถือว่า เป็นอะไรที่ตกต่ำเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางเมื่อ2ตัวมาเจอกัน ตกต่ำคูณ2จะมีเหตุเรื่องเกี่ยวกับน้ำสะเทือนเรื่องของการระเบิดใต้น้ำหรืออะไรที่แบบแทนที่มันจะตกทีเดียวน่ะแต่ตกคูณ2ความแรงความอันตรายความเสียหายคูณ2พิธีกรถามว่าที่กำลังจะบอกนี่คืออะไรมีโอกาสจะเกิดสึนามิ ภิกษุณีปายกล่าวว่าเราไม่พูดคำว่าสึนามิเรื่องของนิวเคลียร์ที่ลงใต้น้ำทำให้วงแหวนสะเทือนเป็นไปได้วงแหวนสะเทือนทำให้เกิดสึนามิได้เช่นเดียวกันซึ่งปัจจัย มันไปด้วยกันได้ซึ่งเลข6 2ตัวนี้ก็มันมีผลทำให้คนเสียชีวิตจากของเหลวค่อนข้างเยอะเรื่องของการเดินทางก็เยอะ และอีกอย่างหนึ่งน่ะเรื่องของความมีชื่อเสียงเรื่องของคนดังก็จะเสียชีวิตหรือมีเรื่องการแตกหักค่อนข้างเยอะเหมือนกันพิธีกรกล่าวว่าหมายถึงว่าคนที่ดังอยู่แล้วจะมีการทะเลาะ วิวาทมีการแตกหักกันเสียชีวิตด้วยภิกษุณีปายกล่าวว่า คำว่าดังในที่นี้ไม่ได้อาจจะหมายถึงดาราเท่านั้น เป็นในวงการหรือที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งจะมีเรื่องของการเสียชีวิต ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ปีที่แล้วผมเคยทำนายเอาไว้ว่าเศรษฐกิจของ3ประเทศจะพังพินาศลงได้แก่ลาวเขมรและพม่า ซึ่งเป็นชาติคอมมิวนิสต์ที่พึ่งพาความช่วยเหลือจากจีนและลาวคือประเทศแรกที่เศรษฐกิจได้พังลงเรียบร้อยแล้วและเป็นเรื่องยากมากที่จะฟื้นฟูประเทศกลับคืนมาใหม่ได้และสุดท้ายจีนจะทำทุกวิถีทางที่จะให้ลาวเป็นหนึ่งในมณฑลของจีนแบบถาวรแม้ว่าทั้งสองประเทศนี้จะพูดภาษากันไม่รู้เรื่องแต่คาดว่าผู้นำลาวคนใหม่จะถูกบีบให้ประเทศลาวหันมาใช้สกุลเงินหยวนแทนสกุลเงินกีบและพยายามไม่ให้สกุลเงินบาทกับสกุลเงินดอลลาร์เข้าไปมีอิทธิพลต่อผู้นำคนใหม่ของประเทศลาว แนวคิดและการกระทำของจีนและผู้นำลาวแบบนี้ ยิ่งจะทำให้คนลาวในชาติ ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากมากยิ่งขึ้น และอีกไม่นานคนลาวจะกลายเป็นเพียงแค่แรงงานชั้นต่ำของคนจีนในอนาคต ส่วนพม่าไม่ต้องวิเคราะห์ให้ยากเลย ภาพในปัจจุบันก็ชี้เห็นแล้วว่า พม่าเกินกว่าจะใช้คำว่าเศรษฐกิจล่มสลายลง แต่ควรใช้คำว่า พม่ากำลังเผชิญกับการล่มสลายลงของชนชาติแบบถาวร ในขณะที่เขมร หลังเสร็จสิ้นมหกรรมกีฬาซีเกมลง ผู้นำเขมรและประเทศเขมร GDP จะตกต่ำไปอีกถึง 15% และความน่าเชื่อถือ ในเรื่องของเสถียรภาพของฮุนเซน ผู้นำเขมรต่อธนาคารโลกจะลดฮวบฮวบลง ในยุคที่คนในประเทศเขมรต้องพึ่งพาแต่ฮุนเซนคนเดียว เศรษฐกิจในประเทศมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ ในอีกไม่นาน